พระโบรานาจารย์ท่านกล่าวว่าผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุถึงความเป็นพุทธ,ธในจิตในใจของตนเองนั้นเริ่มต้นด้วยวิธีการคือการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็จเจริญเมตตาซึ่งการไหว้พระสวดมนต์นั้นท่านทั้งหลายก็ย่อมเคยปฏิบัติกันอยู่แล้ว และการเจริญปรม,มวิหารนั้นก็เข้าใจว่าคงกระทําเป็นจิตวัตรประจําวันทีนี้ตามแบบฉบับในเมื่อเราทํากิจในเบื้องต้นเสร็จแล้วมานั่งขัดสมาธิเอาขาขวาวางทับขาซ้ายมือขวาวางทับมือซ้ายลงบนตักตั้งกายให้ตรงดำลงสติให้มั่น กำหนดรู้ลงที่จิตของเรานึกในใจว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ในจิตพระธรรมก็อยู่ในจิตพระอริยสงฆ์ก็อยู่ในจิตแล้วก็นึกในใจว่าพุทธโธธัมโมสังโฆพุทธโธธัมโมสังโฆพุทธโธธัมโมสังโฆ สามครั้งแล้วก็มากําหนดนึกสํารวมเอาคําเดียวคือพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธพุธโทโธไว้ที่ใจหรือบางท่านอาจจะนึกพุทพร้อมกับลมเข้าโธรพร้อมกับลมออกก็ได้แล้วแต่สะดวกทีนี้ถ้าหากว่าการนึกพุทพร้อมลมเข้าโธรพร้อมลมออกนั้นจังหวะแห่งการหายใจอาจจะห่างไป จิตยังมีช่องว่างที่จะส่งกระแสะออกไปในทางอื่นก็ให้ปล่อยลมหายใจเสียแล้วให้นึกพุโทโธเร็วๆเข้าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธเร็วๆจนไม่มีช่องว่างการนึกพุโทโธในขณะที่เรานึกอยู่นั้นอย่าไปบังคับจิตเพียงแต่ให้รู้สึกว่าจิตของเราสัมผัสกับพุโทโธไม่ขาดระยะนึกอยู่อย่างนั้นแหละ และก็ไม่ต้องไปนึกว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตจะสว่างเมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเห็นไม่ต้องนึกทั้งนั้นรู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นสงบหรือไม่สงบเป็นเรื่องของจิตที่จะเป็นไปเองในเมื่อมีการนึกพุโทโธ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 ไม่ขาดนึกอยู่อย่างนั้น ในเมื่อถึงการถึงเวลาพอสมควรแล้วจิตจะสงบลงไปเองในตอนแรกๆนี้ถ้าหากว่ามีอาการเคลิมคล้มเหมือนกับจะง่วงนอนนั่นสอดแสดงว่าจิตกำลังเริ่มจะสงบลงไปแล้วให้เร่งบริกรรมภาวนาเข้าภาวนาเบาๆให้นึกพุโทโธพุโทโธพุโทโธเบาๆอย่าให้มีอาการกดและขม่มความรู้สึก หรือประสาทในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามทำให้สบายที่สุดทั้งกายและใจเนึกอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงว่าเวลาอันสมควรทีนี้ถ้าหากว่าจิตมีอาการเคลิ้ม,ล,มลงไปคำานึกว่าพุโทพโพธิโธซึ่งเรียกว่าบริกรรมภาวนานั้นเมื่อจิตมีอาการเคลิ้มลงไปเกิดสว่างขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แล้วรู้สึกว่าคําว่าพุโทโธจะหายไปในเมื่อพุโทโธหายไปเช่นนั้นแล้วให้ผู้ปฏิบัติกําหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวหรือมิฉะนั้นก็น้อมจิตไปสู่ลมหายใจเข้าหายใจออกกําหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแทนคําว่าพุโทโธกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างนั้น ในขณะที่จิตกับบริกรรมภาวนาก็ดีหรือจิตกับลมหายใจเข้าออกมีความสัมผัสกันโดยไม่ขาดระยะก็ดีบางทีอาจจะมีอาการตัวสั่นนิดๆก็อย่าไปสนใจบางทีมีอาการกายเบาเหมือนจะลอยขึ้นก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการคล้ายๆกับตัวสูงใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงหรือมีอาการใดๆที่ปรากฏในขณะนั้นก็ตามให้ท่านผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ลงที่จิตกับลมหายใจเท่านั้นอย่าไปเอะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็กำหนดรู้อยู่อย่างนั้น จนกว่าจิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อยแล้วลมหายใจจะค่อยจางหายไปในที่สุดลมหายใจจะหายขาดไปเมื่อลมหายใจหายขาดไปแล้วกายที่ปรากฏอยู่ก็หายไปด้วยในเมื่อกายหายไปแล้วจิตจะสงบนิ่งเด่น มีความสว่างสวยัยรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวร่างกายไม่ปรากฏแล้วในตอนนี้ลมหายใจก็หายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆสว่างสวัยอยู่อย่างนั้นอันนี้เรียกว่าจิตถึงอัปปนาสมาธิจิตถึงอัปปนาสมาธิในขั้นนี้ท่านเรียกว่าปฐมมจิตปฐมวิญญาณ มโนทาตุเป็นแด่เพียงจิตสงบเข้าไปสู่สภาวะความเป็นเดิมของจิตที่ยังไม่ที่ยังไม่ส่งกระแสออกมารับรู้อารมณ์ภายนอกแม้ว่าจิตในขั้นนี้จะยังใช้การอะไรไม่ได้ก็ตามให้ผู้ปฏิบัติพยายามเพีเเพยรพยายามธทมให้ได้อย่างนี้บ่อยๆเข้า แล้วจิตจะค่อยเพิ่มพลังขึ้นมาเองการทำสมาธิก็จะมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญในตอนนี้ถ้าหากท่านจะมีข้อสงสัยว่าเมื่อจิตสงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิตนตัวไม่ปรากฏลมหายใจไม่ปรากฏเจตก็จะไปติดอยู่ในสมถะ ไม่เกิดความรู้อันใดขึ้นมาบางท่านอาจจะสงสัยอย่างนี้ความจริงนั้นเมื่อเจตอยู่ในอัป,ปนาสมาธิในขั้นนี้เจตย่อมไม่มีสิ่งรู้ไม่มีสิ่งเห็นมีแต่เจตดวงเดียวล้วนๆที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เท่านั้นอันนี้เจตอยู่ในขั้นสมถะย่อมไม่มีภูมิความรู้เกิดขึ้น ถ้าหากสมมติว่าผู้ปฏิบัติแล้วจิตเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วจะเกิดปัญญาความรู้ขึ้นมาได้อย่างไรอันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจแต่อาตมาขอให้ข้อสังเกตว่าเมื่อจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิในขั้นสมถะบ่อยๆเข้า ก็จะกลายเป็นพื้นฐานการสร้างความมั่นคงของจิตในเมื่อจิตมีสมาธิอันมั่นคงสติก็ย่อมมีความมั่นคงขึ้นเป็นเงาตามตัวทีนี้เมื่อจิตถอนออกมาจากความสงบนิ่งอย่างนี้เมื่อเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้นถ้าจิตมีสติมีสมาธิมีพลังเพียงพอ จิตก,ก็จะตามรู้ความคิดนั้นไปความคิดเกิดขึ้นมาอย่างไรจิตก,ก็จะรู้รู้รู้ตามรู้ไปเรื่อยนี่ปัญญามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัตินั้นเมื่อจิตถอนออกมาออกมาจากอัปปนาสมาธิแล้วก็เลิกจากการกำหนดจิตเลยทีเดียวถ้าปล่อยทำอย่างนี้เรื่อยๆปัญญามันก็ไม่เกิด เพื่อจะให้ปัญญาเกิดเมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิพอมาเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้นให้กำหนดตามรู้ความคิดนั้นไปอย่าอย่าไปปล่อยอย่าไปละโอกาสแม้ว่าจิตจะถอนออกมาโดยไม่มีพลังแห่งสมาธิเหลืออยู่ก็ตามให้กำหนดตามความคิดนั้นไปเรื่อยๆ เจตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เพียงแต่รู้เฉยๆอย่าไปช่วยวิภาควิจารณใดๆทั้งสิ้นแล้วเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ปัญญาของผู้ปฏิบัติจะค่อยเกิดขึ้นมาเองเพราะสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้นก็หมายถึงความคิดที่เราเคยคิดแล้วมันทำความวุ่นวายให้เราเมื่อก่อนนั่นเอง แต่เมื่อเราผ่านการทำสมาธิบ่อยๆเข้าจนจิตมีพลังสมาธิมีพลังแห่งสติมั่นคงความคิดที่วุ่นวายทั้งหลายเมื่อก่อนนั้นจะกลายเป็นเครื่องรู้ของจิตจะเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นฐานที่ตั้งของจิตเป็นฐานที่ตั้งของสติเมื่อผู้ปฏิบัติตั้งใจกำหนดตามรู้ความคิดของตนเองที่เกิดขึ้นนั้นโดยไม่ปล่อย โอกาสให้ผ่านไปเฉยๆในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกจะทำให้สติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติในเมื่อสติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติสติตัวนี้จะกลายเป็นสตินสีเรียกว่าสติเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง เมื่อมีความคิดอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยสติเป็นใหญ่นั่นเองสติจะคอยจ้องมองตามระยะแห่งความคิดไปเรื่อยที่นี้ความคิดที่เกิดขึ้นและสติเป็นผู้คอยควบคุมอยู่นั้นในเมื่อจิตคิดอะไรขึ้นมาจะมีอาการสักแต่ว่าคิดคิดแล้วก็ปล่อยวางไปไม่ยึดถือในสิ่งใดๆทั้งสิ้น และในโอกาสต่อไปนอกจากเวลาที่เราตั้งใจปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิหลับหูหลับตาเวลาเราไปทำงานทำการสติตัวนี้จะกลายเป็นอุปกรณ์แห่งการทำงานได้เป็นอย่างดีเพราะผู้ภาวนานั้นจะถือว่างานในหน้าที่ของเรานั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ต่อไปแม้ว่าการยืนเดินนั่งนอน,น,อนกินดื่มทำพูดคิดเราทำสติตามรู้อยู่ตลอดเวลาในเมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติสมาธิของเราก็มีได้ตลอดเวลานี่คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนาริงอยู่ในเมื่อเราพูดกันตามหลักวิชา พุทธานุสติเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานทีนี้บางท่านกล่าวว่าการภาวนาพุทธโธนั้นจิตสงบลงได้เพียงแค่อับอเพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้นแต่โดยข้อเท็จจริงที่ได้ทดสอบกันมาแล้วการบริกรรมภาวนาทุกอย่างจิตสงบลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิ คำบริกรรมภาวนานั้นหายไปในเมื่อคำบริกรรมภาวนาหายไปผู้ฉลาดในการปฏิบัติมีทางที่จะพึงปฏิบัติได้ในสองแง่แง่หนึ่งน้อมเอาจิตนั้นไปเพ่งพิจารณาอาการสาสองคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นพิจารณาไปในแง่แห่งอสุภะคือความไม่สวยไม่งาม ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกทั้งปัจจุบันทั้งที่ถึงแก่วความตายไปแล้วโดยน้อมนึกพิจรารณาอวะผมก็เป็นของปฏิกูลขนก็เป็นของปฏิกูลและฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกก็เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกเป็นอบายที่ให้จิตใจของเราน้อมเชื่อลงไปว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพิจารณาทบทวนอยู่อย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกท่านทั้งหลายเคยเรียนวิชาแพทย์มาแล้วการพิจารณากมอสุภกรรมาฐานนี่เป็นของง่ายที่ว่าให้พิจารณาผมขนเละบฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนั้นตามหลักของอาการ32หรือกายกตาสติอันนี้ท่านเขียนไว้เป็นตำรับตำราท่านผู้ใดสมัครใจที่จะพิจารณาอาสุภกรรมาฐาน ท่านอาจจะน้อมนึกถึงอดีตที่ท่านเคยเรียนวิชาแพทย์มาท่านเคยผ่าศพมาพิสูจนผ่าตับไตไส้พุงอะไรต่างๆที่มีอยู่ในกายของมนุษย์นี้ที่ท่านหยิบมาด้วยมือแล้วก็ดูได้ตารู้ด้วยใจน้อมเอาอาดีตสัญญาอันนั้นแหละมาพิจารณาเป็นอารมณ์ของกรรมฐา,านเซิงบางท่าน เคยแนะนำให้พิจารณาสุภากรรมาฐานท่านก็บอกว่าหลับตาลงเดี๋ยวนี้ก็อมองเห็นเดี๋ยวนี้เพราะว่าเคยเล่นมาเสียจนแหลกละเอียดมาแล้วแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องสัญญาทีนี้เราเอาเรื่องสัญญาอาดีตของเราที่เคยเรียนผ่านมานั่นแหละมาพิจารณาเป็นอารมณ์กรรมาฐานพิจารณาไปเช่นอย่างสมมติว่าเราอาจจะพิจารณาว่า หัวใจมีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรตามที่ท่านเคยเรียนมานั่นแหละแท่ลงลงไปให้มันมองเห็นด้วยจิตด้วยใจกันจริงๆในตอนแรกๆนี่เราอาศัยสัญญาที่เคยเรียนมานั้นน้อมนึกเป็นแนวแนวทางเอาไว้ก่อนในเมื่อท่านพิจารณาลงไปพอแน่ใจว่าพอเกิด แต่ความเชื่อในใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงจิตของท่านจะไม่เชื่อก็ตามเพราะท่านก็เคยรู้เคยเห็นมาแล้วมันเป็นของง่ายพอหลังจากนั้นท่านอาจจะกำหนดบริกรรมภาวนาอันใดอันหนึ่งลงไปเช่นพุโทโธพุโทโธพุโทโธเป็นต้นเมื่อจิตของท่านสงบลงไปแล้วท่านจะมองเห็นสิ่งที่ท่านพิจารณานั้นเป็นนิมิตขึ้นมาภายในจิตในใจ อาตมาว่าเป็นการง่ายที่สุดสำหรับการเจริญอสุภกรรมาฐานของบรรดาในแพทย์ทั้งหลายที่เคยเรียนมาแล้วทีนี้ในเมื่อท่านพิจารณาเรื่องอวัยวะต่างๆซึ่งมีภายในกายที่ท่านเรียนผ่านมาแล้วนี่จนกระทั่งจิตของท่านสามารถรู้สึงเห็นจริงลงไปจนจิตสงบลงไปแล้วเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาในความรู้สึกภายในจิต อยู่ในลักษณะท่าทีที่สงบนิ่งเป็นสมาธิในขั้นต้นนี้ในเมื่อท่านเกิดนิมิตความรู้เห็นขึ้นมาอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับว่ามองเห็นด้วยตาแล้วก็รู้ด้วยใจนี่เป็นนิมิตเบื้องต้นที่จะพึงเกิดขึ้นทีนี้เมื่อเจสงบพระเอียดลงไปกันจริงๆแล้วจนกระทั่งท่านรู้สึกว่า จิตของท่านยังเหลือแต่จิตล้วนลวนร่างกายไม่ปรากฏในความรู้สึกแต่การมองเห็นนิมิตนั้นจะรู้สึกว่าเห็นด้วยใจล้วนลวนโดยไม่มีประสาททางกายเจือปนแม้แต่ประการใด